มี FC เยอะมากเลยครับ ถามกันมาว่า เขาปลูกต้นพืชแล้ว ปลูกไม่งาม บางคนบอกว่ามือร้อนบ้าง ปลูกต้นพืชไม่งาม แต่ไม่จำเป็นหรอกครับ ปลูกต้นพืชแบบนี้งามแน่นอน สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาตอบปัญหานะครับ ทุกท่านถามกันมาเยอะมากเลยครับว่า ปลูกต้นพืชไปแล้ว ต้นพืชไม่งามแบบนี้เห็นไหมครับ ผมปลูกอย่างไรต้นพืชถึงงาม ตามมาดูกันเลยครับ เราปลูกต้นพืชไปแล้ว ถ้าเราไม่รดน้ำนะครับ ต้นพืชจะงามได้อย่างไร ในการรดน้ำต้นพืชนะครับ เราจะรดน้ำตอนช่วงเช้าจะดีมาก หรือถ้าใครไม่มีเวลานะครับรดน้ำต้นพืชตอนช่วงเย็นก็ได้ครับ ใส่ปุ๋ยไปที่ต้นพืชสิครับ ต้นพืชงามแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีแบบนี้ หรือจะเป็นปุ๋ยคอกแบบนี้ เมื่อเราใช้กับต้นพืชจะเป็นประจำนะครับ ต้นพืชเรางามแน่นอนเลยครับ ใส่เข้าไปที่ต้นพืชเลยครับ ใช้เป็นประจำและถ้าต่อเนื่องนะครับ ต้นพืชเราจะงามแน่นอน ติดดอกออกผลได้เป็นประจำเลยครับ และเมื่อเราปลูกต้นพืชไปแล้ว โดนศัตรูพืชเข้ารบกวนนะครับ ต้นพืชเราจะไม่งามแน่นอน และผลของพืชก็จะได้รับผลกระทบแบบนี้เลยครับ เราจึงมาใช้ตัวนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรือจะเป็นสารชีวภาพนะครับ เราจะนำมาไล่แมลง ป้องกันแมลง และกำจัดแมลงที่ต้นพืชเลยครับ ต้นพืชเราจะได้ติดดอกและออกผลอยู่เป็นประจำงามมากเลยครับ และคลิปนี้เราท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในวิธีการทำให้ต้นพืชเรานะครับ งามติดดอกออกผลได้นะครับ และเราปลูกต้นพืชอย่างไร ต้นพืชของเรานะครับ จะงามและติดดอกออกผลอยู่เป็นประจำนะครับ ใช้แบบนี้เลยครับ และ 3 วิธี ซึ่งผมใช้ในการปลูกต้นพืชอยู่เป็นประจำนะครับ ต้นพืชผมจะงามมากแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ จาก 3 วิธีในการปลูกต้นพืชนะครับทำแบบนี้เลยครับ ต้นพืชงามไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องนิชัย p.channel นะครับ จะนำประโยชน์และให้ทุกท่านนะครับนำไปใช้ภายในครัวเรือน ประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ จาก 3 วิธีทำให้ต้นพืชของเรานะครับ งามได้แบบนี้เลยครับ ปลูกต้นพืชไม่งาม ลองใช้ 3 วิธีนี้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอน ต้นพืชงามได้แบบนี้เลยครับ